ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好กลับมาพบกันอีกครั้งในภาษาจีนชุดสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครและภาคกลาง
ดิฉัน谭天燕。
ดิฉันวริษา อัศวรัตน์ พวกเราทั้งสองมาจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ในวันนี้พวกเราจะพาไปที่วัดใต้น้ำและสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เนื้อหาบทสนทนาหลักๆเกี่ยวกับวันนี้มัคคุเทศก์พานักท่องเที่ยวไปวัดใต้น้ำและสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรี วัดวังวิเวการามหรือที่ผู้คนเคยชินเรียกว่าวัดใต้น้ำมีประวัติศาสตร์ยาวนาน 60 กว่าปีแล้ว เดิมทีวัดนี้ไม่ได้อยู่ใต้น้ำ ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับบริเวณที่แม่น้ำบีคลี่ ซองกาเลียและรันตีไหลมาบรรจบกัน ต่อมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตัดสินใจสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมขึ้น เมื่อถึงหน้าฝนระดับน้ำในเขื่อนสูงขึ้น วัดนี้จึงจมอยู่ใต้น้ำ จะมีเพียงส่วนหนึ่งของวัดที่โผล่พ้นผิวน้ำ เลยได้ชื่อว่าวัดใต้น้ำ พอถึงฤดูร้อน ปริมาณน้ำฝนน้อย วัดทั้งหลังก็จะปรากฏขึ้น ส่วนสะพานมอญอยู่ใกล้กับประเทศพม่า เป็นสะพานไม้ที่สร้างข้ามแม่น้ำซองกาเลีย มีความยาวทั้งหมดประมาณ 850 เมตร เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับ2ของโลก สร้างขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน โดยมีหลวงพ่ออุตตมะเป็นผู้นำ ดังนั้นสะพานแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าสะพานอุตตมานุสรณ์ อีกฟากหนึ่งของฝั่งแม่น้ำเป็นหมู่บ้านชาวมอญ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงสามารถเห็นวัฒนธรรมและรูปแบบการดำรงชีวิตของชาวมอญได้ ต่อไปจะเป็นบทสนทนาระหว่างมัคคุเทศก์กับนักท่องเที่ยว โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อน
今天我们要去的地方是北碧府的水下寺庙，泰语叫วัดวังวิเวการาม，但是大家习惯叫วัดใต้น้ำ或วัดจมน้ำ。
为什么叫วัดใต้น้ำ和วัดจมน้ำ呢？
ใต้น้ำ是水下的意思，จมน้ำ是淹或淹没的意思。这座寺庙已经有60多年的历史了。起初，寺庙建在比克利河、松嘎利尔河和兰迪河三河汇流处附近，没有被水淹。但是后来，泰国国家电力局为了发展水力发电，决定修建瓦吉拉隆宫水坝，也就是大家熟悉的考莱姆水坝。
水坝修好后，每逢雨季，水坝蓄水，水坝内的水位上升，寺庙就会被水淹，因而得名水下寺庙。
我们是不是要潜到水下去参观这座寺庙呢？
整个雨季和凉季初，也就是每年的10月到第二年的1月，水坝的水位较高，只有一部分寺庙露在水面。现在正值泰国的夏季，雨量少，所以整座寺庙都会呈现在我们面前。由于寺庙长期被水冲刷，一些墙壁上的佛像已经脱落了。
这座寺庙真的很特别，一定要去看看。这附近还有别的旅游景点吗？
你们听说过梦桥吗？
没听说过，这座桥在哪里？
梦桥的位置靠近缅甸，就在哇吉拉隆宫水坝附近。当年为了方便当地人的生活，武打麻高僧带领附近居民齐心协力修建了这座木桥。为了纪念这位高僧，人们把这座桥命名为武打麻纪念大桥。大桥横跨松嘎利尔河，全长850米，是泰国最长的木桥，也是世界第二长木桥。可惜，在2013年，梦桥被大水冲断了。
毁坏的严重吗？
下大雨的当天晚上，桥身毁坏长度是30米，第二天达到70米。大约一年以后，在当地官民的共同努力下，仅用一个多月的时间，梦桥就被修好了。人们又可以通过梦桥到达河对岸的孟族村了。
孟族是泰国的少数民族吗？
是的，孟族有自己的文化和语言。今天我们去孟族村，仍然可以看到孟族人的文化和生活方式。
他们有什么风俗习惯吗？
每天早上，孟族人在路边有秩序地跪坐，等待和尚托钵化缘。布施后，孟族人会虔诚地给和尚行跪拜礼，令人感动不已。
ลำดับต่อไปจะพูดบทสนทนาทีละประโยคพร้อมคำแปล รวมถึงบอกความหมายของคำศัพท์และวลีที่น่าสนใจในแต่ละประโยคค่ะ
今天我们要去的地方是北壁府的水下寺庙。
วันนี้สถานที่ที่พวกเราจะไปคือวัดใต้น้ำในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี
北壁府，北壁府，
ใต้น้ำ
水下，水下。
ประโยคต่อไป
泰语叫วัดวังวิเวการาม，但是大家习惯叫วัดใต้น้ำ或วัดจมน้ำ
ภาษาไทยเรียกว่า วัดวังวิเวการาม แต่ว่าทุกคนเคยชินเรียกว่าวัดใต้น้ำหรือวัดจมน้ำ คุ้นเคย เคยชิน
习惯，
สถานีวิทยุศึกษา
习惯。
ประโยคต่อไป
为什么叫วัดใต้น้ำ和วัดจมน้ำ呢？
ทำไมถึงเรียกว่าวัดใต้น้ำและวัดจมน้ำล่ะคะ ประโยคต่อไป
ใต้น้ำ是水下的意思。
ความหมายของฉุยเซี่ยคือใต้น้ำ ประโยคต่อไป
จมน้ำ是淹或淹没的意思。
ความหมายของเอียนหรือเอียนโม่ก็คือจมน้ำ ประโยคต่อไป
这座寺庙已经有60多年的历史了。
วัดนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง60กว่าปีแล้ว 60กว่าปี
60多年，60多年。
ประวัติศาสตร์
历史，历史。
ประโยคต่อไป
起初，寺庙建在比克利河、松嘎利尔河和兰迪河三河汇流处附近。
เดิมทีวัดนี้สร้างอยู่ตรงบริเวณใกล้เคียงกับส่วนที่แม่น้ำสามสายคือแม่น้ำบีคลี่ แม่น้ำซองกาเลีย และแม่น้ำรันตีไหลมาบรรจบกัน เดิมทีแต่แรก
起初，起初。
สร้าง
建，建。
ไหลมาบรรจบกัน
汇流，汇流。
ส่วนหรือบริเวณที่ไหลมาบรรจบกัน
汇流处，汇流处。
บริเวณใกล้เคียง
附近，附近。
ประโยคต่อไป
没有被水淹。
ไม่ได้จมอยู่ในน้ำ จม ท่วม
淹，淹。
ประโยคต่อไป
但是后来，泰国国家电力局为了发展水力发电，决定修建瓦吉拉龙宫水坝。
แต่ว่าต่อมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ตัดสินใจสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ขึ้นเพื่อพัฒนาการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
泰国国家电力局，泰国国家电力局。
เพื่อที่จะ
为了，为了，
พัฒนา
发展，发展，
พลังน้ำ
水利，水利，
ผลิตกระแสไฟฟ้า
发电，发电。
ตัดสินใจ
决定，决定，
เขื่อน
水坝，水坝，
เขื่อนวชิราลงกรณ์
瓦吉拉龙宫水坝，瓦吉拉龙宫水坝，
ประโยคต่อไป
也就是大家熟悉的考莱姆水坝。
ซึ่งก็คือเขื่อนเขาแหลมที่ทุกคนคุ้นเคยกันนั่นเอง คุ้นเคยรู้จักเป็นอย่างดี
熟悉，熟悉。
ประโยคต่อไป
水坝修好后，
หลังจากที่เขื่อนสร้างเสร็จแล้ว ประโยคต่อไป
每逢雨季，水坝蓄水，水坝内的水位上升。
ทุกครั้งเมื่อถึงหน้าฝนเขื่อนก็จะกักเก็บน้ำไว้ ระดับน้ำในเขื่อนก็สูงขึ้น หน้าฝนฤดูฝน
雨季，雨季，
เก็บสะสม
蓄，蓄，
ระดับน้ำ
水位，水位，
เพิ่มขึ้นขึ้นสูง
上升，上升，
ประโยคต่อไป
寺庙就会被水淹，因而得名水下寺庙。
วัดแห่งเดิมนี้จึงจมอยู่ใต้น้ำ ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าวัดใต้น้ำ เป็นผลให้ดังนั้น
因而，因而，
ได้ชื่อว่า
得名，得名。
ประโยคต่อไป
我们是不是要潜到水下去参观这座寺庙呢？
พวกเราต้องดำลงไปใต้น้ำเพื่อเยี่ยมชมวัดนี้หรือเปล่าคะ ดำน้ำ
潜，潜。
ประโยคต่อไป
整个雨季和凉季初，也就是每年的10月到第二年的1月。
ตลอดทั้งฤดูฝนและต้นฤดูหนาว ซึ่งก็คือเดือนตุลาคมของทุกปีถึงเดือนมกราคมของปีถัดไป ทั้งหมด
整个，整个，
ฤดูหนาว
凉季，凉季。
จริงๆ แล้วคำว่าเหลียงแปลว่าเย็นสบาย แต่เนื่องจากฤดูหนาวเมืองไทยนั้นไม่หนาวมากเท่ากับของจีน จึงใช้คำว่าเหลียงจี้เรียกแทนคำว่าตงจี้หรือตงเทียน ตอนต้นระยะแรก
初，初。
ประโยคต่อไป
水坝的水位较高。
ระดับน้ำในเขื่อนค่อนข้างสูง ประโยคต่อไป
只有一部分寺庙露在水面。
มีเพียงส่วนหนึ่งของวัดที่โผล่เหนือผิวน้ำ ส่วนหนึ่ง
一部分，一部分。
แสดงให้เห็นปรากฏให้เห็น
漏，漏。
ประโยคต่อไป
现在正值泰国的夏季，雨量少。
ตอนนี้เป็นฤดูร้อนของไทย ปริมาณน้ำฝนน้อย เป็นเวลาจุดๆๆพอดี
正值，正值。
ฤดูร้อน
夏季，夏季。
ปริมาณน้ำฝน
雨量，雨量。
ประโยคต่อไป
所以，整座寺庙都会呈现在我们面前。
ดังนั้นวัดทั้งหลังก็จะปรากฏต่อหน้าพวกเราทั้งหมด ปรากฏให้เห็น
呈现，呈现。
ประโยคต่อไป
由于寺庙长期被水冲刷，
เนื่องจากวัดถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวลานาน เนื่องด้วย เนื่องจาก
สถานีวิทยุศึกษา
由于，由于，
ระยะเวลานาน
长期，长期，
เซาะกร่อนกัดเซาะ
冲刷，冲刷。
ประโยคต่อไป
一些墙壁上的佛像已经脱落了。
รูปภาพพระพุทธเจ้าบนกำแพงบางส่วนก็หลุดลอกออกมาแล้ว กำแพง
墙壁，墙壁，
หลุดลอก
脱落，脱落。
ประโยคต่อไป
这座寺庙真的很特别，一定要去看看。
วัดแห่งนี้พิเศษมากจริงๆ ต้องไปดูสักหน่อยแล้ว ประโยคต่อไป
这附近还有别的旅游景点吗？
แล้วใกล้ๆที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นไหมคะ ประโยคต่อไป
你们听说过梦桥吗？
พวกคุณเคยได้ยินชื่อสะพานมอญไหมคะ ได้ยินมาว่า
听说，听说。
สะพาน
桥，桥。
สะพานมอญ
梦桥，梦桥。
ประโยคต่อไป
没听说过。这座桥在哪里？
ไม่เคยค่ะ สะพานแห่งนี้อยู่ที่ไหนคะ ประโยคต่อไป
梦桥的位置靠近缅甸，就在瓦吉拉龙宫水坝附近。
ตำแหน่งของสะพานมอญนั้นใกล้กับประเทศพม่า และอยู่บริเวณใกล้ๆเขื่อนวชิราลงกรณ์นี่เอง ตำแหน่งที่อยู่
位置，位置。
ใกล้ชิดเข้าใกล้
靠近，靠近。
ประเทศพม่า
缅甸，缅甸。
ประโยคต่อไป
当年，为了方便当地人的生活，
ในปีนั้นเพื่อให้ชีวิตของคนท้องถิ่นสะดวกขึ้น ปีนั้นเวลานั้น
当年，当年。
สะดวก เหมาะ
方便，方便。
คนท้องถิ่น
当地人，当地人。
ชีวิต การดำรงชีวิต
生活，生活。
ประโยคต่อไป
武打麻高僧带领附近居民齐心协力修建了这座木桥。
หลวงพ่ออุตตมะได้นำชาวบ้านบริเวณนั้นร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้น หลวงพ่อพระอาจารย์
高僧，高僧。
นำพา
带领，带领。
ชาวบ้านประชาชนที่อยู่อาศัย
居民，居民。
ร่วมแรงร่วมใจ
齐心协力，齐心协力。
สะพานไม้
木桥，木桥。
ประโยคต่อไป
为了纪念这位高僧，人们把这座桥命名为武打麻纪念大桥。
เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงพ่อท่านนี้ ประชาชนจึงได้ตั้งชื่อสะพานแห่งนี้ว่า สะพานอุตตมานุสรณ์ อนุสรณ์ที่ระลึก
纪念，纪念，
ตั้งชื่อขนานนาม
命名，命名。
ประโยคต่อไป
大桥横跨松嘎利尔河，全长850米。
สะพานแห่งนี้ทอดข้ามแม่น้ำซองกาเลีย มีความยาวทั้งหมด 850 เมตร ทอดข้าม
横跨，横跨，
ประโยคต่อไป
是泰国最长的木桥。
เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ประโยคต่อไป
也是世界第二长木桥。
และก็เป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลกด้วย ประโยคต่อไป
可惜，在2013年，梦桥被大水冲断了。
เสียดายที่ในปี 2556 สะพานมอญโดนน้ำท่วมอันเชี่ยวกรากพัดเอาสิ่งต่างๆ เช่นตอไม้มาปะทะจนสะพานพังขาดออกจากกัน น่าเสียดาย
可惜，可惜。
น้ำท่วม
大水，大水。
หัก ขาด
断，断。
ประโยคต่อไป
毁坏的严重吗？
เสียหายหนักไหมคะ เสียหาย พัง
毁，毁。
ร้ายแรง รุนแรง
严重，严重。
ประโยคต่อไป
下大雨的当天晚上，桥身毁坏长度是30米。
ตอนเย็นของวันที่ฝนตกหนักๆวันนั้น ตัวสะพานเสียหายความยาว 30 เมตร ตอนเย็นของวันนั้น
当天晚上，当天晚上，
ตัวสะพาน
桥身，桥身。
ประโยคต่อไป
第二天达到70米。
วันรุ่งขึ้นก็เสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 70 เมตร
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อไป
大约一年以后，在当地官民的共同努力下，仅用一个多月的时间，梦桥就被修好了。
ประมาณ1ปีต่อมา ภายใต้การร่วมแรงร่วมใจของข้าราชการและประชาชนท้องถิ่น สะพานมอญก็ถูกซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยขึ้น โดยใช้เวลาเพียง1เดือนกว่าๆ ข้าราชการและประชาชน
官民，官民。
ร่วมแรงร่วมใจกัน พยายามด้วยกัน
共同努力，共同努力。
ใช้เพียง
仅用，仅用。
1 เดือนกว่าๆ
一个多月，一个多月。
ประโยคต่อไป
人们又可以通过孟桥到达河对岸的孟族村了。
ผู้คนก็สามารถไปยังหมู่บ้านชาวมอญที่อยู่อีกฝั่งแม่น้ำ โดยผ่านสะพานมอญได้อีกครั้ง ฝั่งตรงข้าม
对岸，对岸。
หมู่บ้านชาวมอญ
孟族村，孟族村。
ประโยคต่อไป
孟族是泰国的少数民族吗？
ชาวมอญเป็นชนกลุ่มน้อยในไทยหรอคะ ชนกลุ่มน้อย
少数民族，少数民族。
ประโยคต่อไป
是的，孟族有自己的文化和语言。
ใช่ค่ะ ชาวมอญมีวัฒนธรรมและภาษาของตนเอง ภาษา
语言，语言。
ประโยคต่อไป
今天我们去孟族村，仍然可以看到孟族人的文化和生活方式。
ทุกวันนี้เมื่อพวกเราไปหมู่บ้านชาวมอญ ก็ยังคงสามารถเห็นวัฒนธรรมและรูปแบบการดำรงชีวิตของชาวมอญได้ ยังคง
仍然，仍然。
รูปแบบหรือวิถีการดำเนินชีวิต
生活方式，生活方式。
ประโยคต่อไป
他们有什么风俗习惯吗？
พวกเขามีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรไหมคะ ประโยคต่อไป
每天早上，孟族人在路边有秩序地跪坐等待和尚托钵化缘。
ทุกวันตอนเช้า ชาวมอญจะนั่งคุกเข่ารอพระออกบิณฑบาตอย่างเป็นระเบียบอยู่ริมทาง เป็นระเบียบ
有秩序，有秩序。
นั่งคุกเข่า
跪坐，跪坐。
รอ รอคอย
等待，等待。
บิณฑบาต
托钵化缘，托钵化缘。
ประโยคต่อไป
布施后，孟族人会虔诚地给和尚行跪拜礼。
หลังจากทำบุญตักบาตรแล้ว ชาวมอญก็จะก้มลงกราบพระอย่างเคารพเลื่อมใส ทำบุญ
布施，布施，
เคารพเลื่อมใส
虔诚，虔诚，
ก้มลงกราบ
行跪拜礼，行跪拜礼，
ประโยคต่อไป
令人感动不已。
ทำให้คนประทับใจอย่างมาก ทำให้
令，令，
ประทับใจ
感动，感动，
อย่างไม่หยุดหย่อน
不已，不已。
ต่อไปมาทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจจากบทสนทนานี้กันนะคะ วัดใต้น้ำ
水下寺庙，水下寺庙。
คุ้นเคย เคยชิน
习惯，习惯。
ไหลมาบรรจบกัน
汇流，汇流。
จม ท่วม
淹，淹。
เขื่อน
水坝，水坝。
ระดับน้ำ
水位，水位。
เพิ่มขึ้น ขึ้นสูง
上升，上升。
แสดงให้เห็น ปรากฏให้เห็น
漏，漏。
หลุดลอก
脱落，脱落。
สะพานมอญ
孟桥，孟桥。
ประเทศพม่า
缅甸，
สถานีวิทยุศึกษา
缅甸。
สะดวก เหมาะ
方便，方便。
หลวงพ่อพระอาจารย์
高僧，高僧。
ร่วมแรงร่วมใจ
齐心协力，齐心协力。
อนุสรณ์ที่ระลึก
纪念，纪念。
น้ำท่วม
大水，大水。
หัก ขาด
断，断。
หมู่บ้านชาวมอญ
孟族村，孟族村。
ชนกลุ่มน้อย
少数民族，少数民族。
ขนบธรรมเนียมประเพณี
风俗习惯，风俗习惯。
นั่งคุกเข่า
跪坐，跪坐。
บิณฑบาต
托钵化缘，托钵化缘。
ทำบุญ
布施，布施。
ก้มลงกราบ
行跪拜礼，行跪拜礼。
ประทับใจ
感动，感动。
อย่างไม่หยุดหย่อน
不已，不已。
ลองมาทำแบบฝึกหัดแปลประโยคภาษาไทยต่อไปนี้เป็นภาษาจีนกันนะคะ ประโยคแรก ตอนฤดูฝนวัดใต้น้ำก็จะจมน้ำ แปลเป็นภาษาจีนได้ว่า
雨季的时候，水下寺庙就会被水淹没。雨季的时候，水下寺庙就会被水淹没。
ประโยคที่สอง สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดของไทย แปลเป็นภาษาจีนได้ว่า
孟桥是泰国最长的木桥。孟桥是泰国最长的木桥。
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวัดใต้น้ำและสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งหน้าพวกเราทั้งสองจะพาไปเที่ยวสถานที่ไหน โปรดติดตามต่อครั้งหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。
感谢大家收听，再见。